ก็เห็นจมปลักกันหลายคนว่า ฉันชอบแดงฉันก็จะแดงฉันชอบเหลืองฉันก็จะเหลือง ใครชอบส้มก็จะ นี่คือนิสัยของคนไทยต้องถามตัวเองว่าจริงป่ะประเทศมันจะแข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ
ถ้าประชาชนคิดแบบนี้นะ ก็คนเรามันเท่ากันที่ไหนอะ
ค่ะ
สงสัยจะอาจจะกระทบกระเทือนตรงเสียงหัวเราะผมใช่ไหมสงสัยนะ
คงจะอันหัวเราะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้ง
คนมีตังค์อ่ะคนมีตังค์คนมีเงินอ่ะ
เดี๋ยวทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดว่างั้นเถอะ ครับ
ที่บ้านคุณปอไง
ปอนี่หมายถึงปุ๋ยใช่ไหม
แล้วทีนี้
ครับ <laughs> สอนี่หมายถึงสุเทพ
<laughs> เข้าตัวเองจนได้
<laughs> นอนี่ก็คือนำชัยว่างั้นเถอะถูกไหม
ค่ะ
เราเป็นพ่อแม่
อืม
ก็ต้องสอนว่าชีวิตจริงๆเนี่ยมันมีทั้งแพ้ทั้งชนะเกินความสามารถของเขาเช่น เด็กจะไปสอบม.1 แต่ไปเอาข้อสอบม.1 ม.2 มาออก สังคมการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ มันอาจจะมีปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงโลกอาจจะเปลี่ยนฝากเตือนคุณแม่แล้วล่ะ แต่ก่อนที่จะเลิกลาก็คิดนิดนึงแล้วกันตลอดระยะเวลา30ปีเนี่ยไม่เคยทำเทปแล้วก็ไปเปิดในรายการนะไม่เคย
อืม สดตลอด
สดตลอดว่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำตอบเป็นไงก็คือเขาก็จะสงสัยกัน bitcoin สรุปผิดกฎหมายไหมฮะ
สุดท้ายคือประชาชนนั่นแหละที่ได้ประโยชน์สูงสุดรัฐบาลจะไปบังคับอะไรเขาอะ
อืม
ก็ในเมื่อเขาพอใจ
นี่ก็ฝากคนที่สงสัยนะฮะว่าสรุปซื้อตั๋วงานของเราใช้ Lightning จ่ายได้ไหม
ครับ
นะฮะคือเรามีเจตนาตรงกันนะฮะเราอยากได้ bitcoin คุณอยากได้ตั๋วเราแลกกัน มันไม่ใช่การซื้อขายนะมันคือการแลกกันถ้าเรามองในแง่นั้นนะหรือว่าถ้าคุณไม่สะดวกจ่าย
ได้ ใช่ ใช่
bitcoin ก็จ่ายเงินบาทก็ได้เรารับหมด นะฮะ
ใช่ ใช่แต่ข้อสำคัญก็คืออย่าไปบังคับ